วิชาบูรณาการความรู้สำหรับในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของการเขียนงานวิชาการนะฮะแล้วก็เป็นตอนแรกด้วยนะ สำหรับในตอนแรกนะครับครูก็จะให้พวกเราทำความรู้จักกับเรื่องของ มุมมองของความรู้นะครับทีนี้เฉพาะตอนนี้เราจะพูดเฉพาะมุมมองของความรู้ที่เป็นวัตถุวิสัยกันนะฮะอะไรคือความรู้แบบนี้นะฮะ เอาละ เรามาดูกันก่อนเลยนะมุมมองของความรู้เนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะของการมองความรู้ที่เป็นความรู้แบบ objectivity หรือความรู้ที่เป็นวัตถุวิสัย ความรู้แบบนี้เรียกอีกอย่างว่าภววิสัยนะครับแล้วก็ความรู้แบบที่สองนะครับคือความรู้ที่เป็นอัตวิสัยหรือ subjectivity ทีนี้ ใน วันนี้นะครับเราจะเริ่มดูที่ตัว objectivity หรือความรู้ที่เป็นวัตถุวิสัยก่อน เรามาดูที่กรณีตัวอย่างดีกว่านะครับสำหรับกรณีศึกษาที่หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของโคโรนาไวรัสนะฮะซึ่งนักเรียนจะคุ้นเคยนะฮะโคโรนาไวรัสเนี่ยนะฮะมันจะเป็น ไวรัสที่มีลักษณะเป็นทรงกลมนะนะฮะแล้วก็คำว่าโคโรนามันหมายถึงลักษณะที่เป็นมงกุฎนะคือดูสิครับมันมีรูปทรงเป็นแบบนี้แล้วก็เห็นไหมฮะมันจะมีลักษณะเป็นหนามหนามของมันเนี่ยเราเรียกว่าสไปค์นะครับซึ่งจะมีลักษณะสำคัญเลยนะครับคือมันจะจับเกาะกับ สารที่ที่เป็นเป็นพื้นผิวของเซลล์ได้ดีทีเดียวนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับไอ้ไอ้เจ้าพวกหนามพวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสารที่ มีลักษณะโครงสร้าง เป็นกลุ่มของไขมันดังนั้นครับถ้าเราใช้สารทำละลายไขมัน นะฮะในการทำความสะอาดเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะหลุดออกไป เห็นไหมฮะเขาถึงให้เราล้างมือนะหรือใช้แอลกอฮอล์ซึ่งแอลกอฮอล์เป็นตัวทำละลายไขมันนะครับดังนั้นแล้วนะครับถ้าเรารู้นะฮะว่า ลักษณะของมันเป็นอย่างไรเราก็จะป้องกันโรคจากโคโรนาไวรัสได้นะครับความรู้แบบนี้เห็นไหมครับ มันมีความชัดเจนเมื่อความรู้มีความชัดเจนมันเหมือนเป็นวัตถุที่เราสามารถที่จะจับต้องกับไอ้ความรู้ชุดนี้ได้ นะฮะนี่แหละครับก็คือความรู้ที่มีความเป็น object นะฮะมีความชัดเจนเหมือนเป็นวัตถุเห็นไหมครับหรือจะเป็นกรณีที่สองเดี๋ยวเรามาดูนะครับในกรณีศึกษาที่สองอ่าพอดีเขาให้เรารู้จักเรื่องของวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับครูก็คิดว่าพวกเราคงจะพอรู้จักเรื่องราวของการ ผลิตวัคซีนอย่างง่ายๆนะครับในระดับม.ปลายของเรานะคือวัคซีนเนี่ยนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็ใช้พวกเชื้อนะฮะอาจจะเป็นเชื้อตายหรืออาจจะเป็นเชื้อที่อ่อนแอมากๆนะครับ ใส่เข้าไปในร่างกายมนุษย์เพื่อกระตุ้นภูมินะครับกระตุ้นภูมิต้านทานในร่างกายของเรา นะฮะไอ้เจ้าตัวภูมิต้านทานในร่างกายของเราเนี่ยนะครับมันก็คือแอนติบอดีถูกไหมแต่ในขณะที่สารแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเรามันคือแอนติเจนเมื่อแอนติเจนเข้าสู่ร่างกายเราแต่มันอ่อนแอร่างกายของเราจึงสามารถที่จะผลิตตัวแอนติบอดีขึ้นมาเป็นสารภูมิต้านทานขึ้นมาได้นะครับแต่หลักการของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มันล้ำไปกว่านั้นนะฮะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่เลยทีเดียวครับนั่นก็คือว่าเราใช้สาร เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะฮะ Messenger Ribonucleic Acid นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในร่างกายของเรานะฮะแล้วร่างกายของเราก็จะสร้างสารขึ้นมาเพื่อสำหรับ เป็นภูมิต้านทานในการต่อต้านมันนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มของวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยมันก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะฮะที่เขาศึกษากันขึ้นมานะในยุคที่เป็นยุคของโควิดนี่เองที่เรารู้จักกันดีเห็นไหมครับข้อมูลความรู้พวกนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นกรณีของตัวไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในกรณีศึกษาที่หนึ่งหรือกรณีศึกษาที่สองในเรื่องของวัคซีนเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลความรู้ที่มีความชัดเจนเราสามารถค้นคว้าศึกษาจากเอกสารจากเว็บไซต์ต่างๆเห็นไหมฮะมันมีความชัดเจนศึกษาจนกระทั่งรู้จักมัน มันจึงเหมือนเป็นวัตถุก้อนหนึ่งให้เรารู้จัก เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราเรียกมันว่าวัตถุวิสัย หรือความรู้ที่เป็นภววิสัย นะฮะเป็น object นะครับ เราเรามาดูซิกรณีศึกษาถัดไปนะครับในกรณีศึกษาถัดไปเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวของอ่าโซลาร์เซลล์นะครับก็คือในแผงวงจรโซลาร์เซลล์เขาว่ายังไงครับเขาพูดถึงประเภทของโซลาร์เซลล์ถ้ามาในแง่ของการศึกษาประเภทของโซลาร์เซลล์อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เนื่องจากว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานที่เราปล่อยปล่อยไปมันก็เสียดายนะครับเราก็จะมีการเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานไฟฟ้ากันนะฮะทีนี้ โซลาร์เซลล์ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันมีประเภทอะไรบ้างนะเห็นไหมฮะหนึ่งเลยเป็นชนิดแบบ monocrystalline นะครับ monocrystalline เนี่ยนะครับมันก็คือพวกผลึกที่เป็นผลึกของซิลิคอนนะครับลักษณะแบบนี้ใช้เป็นซิลิคอนเยอะเลยเพียวๆเลยนะครับแบบที่สองครับมันจะเป็นแบบผลึกรวมนะฮะ polycrystalline นะฮะซึ่งอันนี้มันมีสองแบบแล้วนะที่เราจะเจอกันเยอะๆนะครับแล้วก็ยังมีแบบที่สามนะฮะก็คือแบบ amorphous silicon นะครับนี่ก็คือเป็นแบบที่เรา คุ้นเคยกันเหมือนกันนะครับแล้วก็แบบที่สี่นะครับก็เป็นแบบโซลาร์เซลล์อื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นแกลเลียมอาร์เซไนด์แคดเมียมเทเลไลท์นะครับอันนี้เป็นกลุ่มของตัวอย่างนะฮะซึ่งนักเรียนเห็นไหมครับว่าในกรณีของประเภทของโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมีความชัดเจนนะฮะมีการศึกษาวิจัยจนกระทั่งข้อมูลในเรื่องของ โซลาร์เซลล์เนี่ยมันเป็นที่ประจักษ์นะเออมันจะมีอีกคำหนึ่งเขาเรียกว่าประจักษ์นะฮะ ประจักษ์ก็คือมัน empiricist นะครับมันมองเห็นภาพชัดเจนดังนั้นครับไอ้กรณีศึกษาของของการพูดถึงตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจึงมีลักษณะชัดเหมือนเป็นวัตถุนะครับเอาละมันก็เลยเป็นวัตถุวิสัยอีกเห็นไหมฮะเอาละเรามาดูอ่ะกรณีที่สี่เขาพูดถึงเรื่อง อี วี car นะครับปัจจุบันเนี่ยนะฮะรถยนต์เนี่ยนะครับเริ่มมีพัฒนาการที่จะหลีกหนีการใช้เชื้อเพลิงในกลุ่มของเชื้อเพลิงอินทรีย์ก็คือพวกปิโตรเลียมแน่นอนครับเขาพยายามที่จะ save ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ใน เอส ดี จี Sustainable จำได้ไหมครับ S คือ Sustainable D Development แล้วก็ Goal นะ Goal คือเป้าหมายนะฮะเป้าหมายของการพัฒนาโลกอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับ ลักษณะ หนึ่งเขาก็ต้องการที่จะปกป้องพิทักษ์ไม่ให้โลกของเราเนี่ยนะฮะมีสภาวะของสิ่งแวดล้อมที่มันเสื่อมโทรมนะ อี วี Car ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วเขาก็จะมีการอธิบายถึงเรื่องของพลังงานไฟฟ้ากับการขับเคลื่อนรถยนต์อันนี้นะครับมันเป็นเรื่องของ วิศวกรรมยานยนต์ที่พัฒนาการไปนะฮะแล้วก็ใช้รูปแบบของการผลิตนะฮะ ชุดเชื้อเพลิงนะครับซึ่งการทำให้เกิดการขับเคลื่อนโดยการใช้ไฟฟ้านะฮะอันนี้ก็เป็นองค์ความรู้ที่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาเปิดเผยกันแล้วเราสามารถที่จะหาศึกษาหาอ่านได้เห็นไหมฮะกรณีที่หนึ่ง สองเป็นทางชีววิทยานะฮะกรณีที่สาม สี่เป็นเรื่องของ วิศวกรรมนะครับเรามองเห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งหมดเลยทุกกรณีที่เราหยิบยกขึ้นมาให้นักเรียนดูเนี่ยนะฮะมันเป็นกรณีศึกษาที่มีองค์ความรู้ที่ชัดเจนนะครับลักษณะขององค์ความรู้ที่ชัดเจนเรามาสรุปกันสักนิดหนึ่งนะครับรูปแบบของความรู้ที่เป็นภววิสัย นะครับหรือเราจะเรียกว่าวัตถุวิสัยจริงๆเรียกว่าวัตถุวิสัยเนี่ยมันชัดเห็นไหมฮะแล้วเขาก็แปลตรงตัวเลยทีเดียวก็คือ objectivity เห็นไหมฮะจาก objectivity ซึ่งมีความเป็น object นะฮะมันชัดเจนเลยครับก็คือว่าความรู้ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะไปคุยกับใครเรื่องของ โควิด สิบเก้า นะฮะไวรัสโคโรนาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเดียวกัน มันมีหนามมันมี spike เห็นไหมฮะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เราไปคุยที่ไหนมันก็หลักการเดียวกันนะครับหรือเราจะย้ายเรื่องมาคุยในเรื่องของ อี วี car ย้ายเรื่องไปคุยเรื่องของโซลาร์เซลล์มันก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันนะฮะที่นักวิทยาศาสตร์จะเข้าใจตรงกันนะครับดังนั้นครับความรู้แบบนี้แหละเราถือว่ามีความเป็นมาตรฐานนะฮะและมันเป็นความรู้ที่มันเป็นวัตถุที่อยู่นอกตัวเราแล้วเราเดินไปรู้จักมันนะฮะแบบที่สองครับนะมันมีความเป็นสากลนะฮะความเป็นสากลหมายความว่าเราคุยกับใครก็รู้เรื่องนะครับเราจะคุยกับใครเขาก็เข้าใจแบบเดียวกับเรานี่แหละเพราะเขาก็ศึกษาได้เหมือนกับที่เราศึกษานั่นเองนะฮะแล้วลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะมันมีความเป็นวิทยาศาสตร์นะครับตรงนี้เขาใช้คำว่ากระบวนทัศน์เป็นวิทยาศาสตร์นะฮะ พาราไดม์คือกระบวนทัศน์นะครับมีความเป็นวิทยาศาสตร์ทีนี้มันจะมีคำศัพท์นะฮะที่ใช้คำว่าปฏิฐานนิยม positivism ปฏิฐานนิยมเนี่ยมันมีลักษณะที่ว่าความรู้ที่ศึกษานั้นนะครับมันจะมีความรู้ดั้งเดิมอยู่ นะครับมีความรู้ดั้งเดิมอยู่แล้วเราก็ศึกษาต่อยอดจากความรู้ดั้งเดิม นะฮะความรู้ดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วเราศึกษาต่อยอดขึ้นไป นะฮะพอต่อยอดขึ้นไปแล้วเป็นความรู้ก้อนที่สองทับความรู้ก้อนที่หนึ่ง จากนั้นครับคนต่อมาเขาก็มาศึกษาความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ก็จะศึกษาทับก้อนที่สองซึ่งไอ้ก้อนที่สองก็ทับก้อนที่หนึ่งอยู่เห็นไหมความรู้มันจะเกิดจากก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองทับ ก้อนที่สามทับก้อนที่สอง แล้วก็จะมีคนมาศึกษาต่อไปเป็นก้อนที่สี่ทับก้อนที่สามก้อนที่ห้าทับก้อนที่สี่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันจึงเป็นความรู้ที่พอกพูนพอกพูนขึ้นไปความรู้แบบนี้แหละครับเขาถึงเรียกว่า positivism ดังนั้นครับความรู้ที่เป็นวัตถุวิสัยเนี่ยจึงเป็นความรู้ที่มีลักษณะที่เด่นนะฮะคือลักษณะของความรู้ที่เคยศึกษากันมาก่อนนั้นเป็นความรู้ที่เราต้องนำมาใช้เป็นฐานของความรู้ใหม่ๆที่เราจะศึกษาต่อนั่นเองครับ ครับสำหรับในคลิปที่หนึ่งเราก็จะทำความรู้ทำความรู้จักความรู้ในกลุ่มที่เป็น objectivity นะฮะนั่นคือความรู้ที่เป็นความรู้แบบวัตถุวิสัยกันนะฮะสำหรับในครั้งต่อไปเราค่อยมาศึกษาความรู้ในรูปแบบถัดไปนะครับ